สวัสดีครับมาครับกินข้าวเที่ยงกันครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวเที่ยง พักเที่ยงพักเที่ยง แต่คะน้าหมูกรอบ นี่คะน้าหมูกรอบครับผมแซ่บๆกันครับ คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบสามชั้น อืม อืม เอาอีกจะคำไหมน้อง อืม ครับ อืม เบิดแห้งจะสอบครับพี่น้อง งานยกของสองร้อยลัง อืมเบิดแห้งเลย เบิดแห้งข้าวเหนียว ไม่ชอบกินข้าวเหนียว เบิดแห้งเลย คำว่ากินข้าวเหนียวนี่บอกโอ้โหก็สิแบบ ขาหลาก นี่ขาอ่อนหมดเลย โอ้ย อืม อืม ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจผมนำเด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ